ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงศาลาริมแม่น้ำบางปะกงของวัดหลวงพ่อโสธรแล้วนะครับ ตอนนี้มานั่งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ถ้าซูมเข้าไปเนี่ยถ้าผมซูมเข้าไปตรงๆเลยนะให้ดูนะ อันนี้ไอ้ตรงตู้ไอ้ตรงกระจกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าศาลากระจกนะ เป็นที่ปล่อยปลานะ แล้วก็เป็นที่ที่ ยกหลวงพ่อโสธรองค์หลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงด้วยนะฮะที่สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะใช้เลนส์กว้างถ่ายให้แล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็แค่รอเวลาถึง3 โมงบ่าย3 โมงแล้วจะไปซื้อกับข้าวที่ ริมวัดนะฮะที่อยู่ฝั่งนั้นเลยฝั่งนี้มันเป็นหลังคาสีแดงให้ดู ผมให้ดูนะครับอยู่ฝั่งหลังคาสีแดงเนี่ยผมจะไปซื้อกับข้าวกับแม่อย่างนี้แล้วก็จะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อขนมที่ร้านปูกะเอแล้วก็ไปข้างนอกไปซื้อ ต้มโคล้งให้กับคุณพ่อข้างนอกที่ร้านชื่อว่าร้านลาบ101นะแล้วก็จะขึ้นรถไฟกลับบ้านกันแล้วก็ไปถ่ายตอน ขึ้นรถไฟแล้วเบรกตามสถานีต่างๆพอนะเพราะว่าตอนนี้แบตกล้องเหลือ แบตเครื่องนี้เหลือ 50% นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนลงจากรถไฟแล้วก็จะไปปิดคลิปตรงสถานีลาดกระบังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราดูวิวรอบๆก่อนนะ ตอนนี้กล้องเกิดอาการแหลกนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะ เป็นประมาณนี้นะครับงั้นผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะแล้วเราไปเจอกันตอนที่ ไป ขึ้นรถไฟกลับบ้านกันนะครับไปละครับสวัสดีครับเจอกันครับ